ขอบคุณวุ้นเส้นด้วยที่ทำให้ผมได้
ใช่แล้วนะคะ
มามีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยกันแล้วกันนะ
เคยเห็นไหมคะ
หมูกระทะครับอยู่หน้าหมูกระทะบางคนไปหมูกระทะจนหน้าเหมือนหมูกระทะแล้วนั่นเองนะครับไปบ่อยเลยทีเดียวโอเคทุกคนต่อไปเลยดีกว่า
ใช่แล้วคนต่อไปนะคะ TL11 มนทิพย์นะคะคุณมนขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เนี่ย โอ้โห เอา เอา พอ โอ้โห แต่ละคนสังเกตดูคนกลางให้ดีนะครับจะมี เดี๋ยว สังเกตดูคนกลางนะครับ
อย่ามาเดี๋ยวกัดข้างหลังก่อน โอ้
ส่วนแดนเซอร์ขโมยซีนนักร้องมากเลยโอ้โห เฮ้ห่วงยางไม่รู้ของใครแต่ห่วงใยของพี่แล้วกันน้องเอ๋ย น่ารักมากนี่
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
นักร้องครับ
มาโชว์แผ่นหลังด้านหลังก่อนนะคะ
สุดๆอ่ะเหมือนที่บอกไว้คนกลางพ่อแก่นะครับ โอเค มาพูดถึงนักร้องก่อนดีกว่านักร้องมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
เต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อยเลยทีเดียวครับ
วันนี้มีกำลังใจมาเยอะค่ะใส่วุฒิกันน้ำท่วม
ใส่วุ้นเลย
กันน้ำท่วมด้วย นี่มัวแต่ไปช่วยน้ำท่วมมาหัวฟูเลย คอนเซ็ปต์ผมเป็นไงบ้างคอนเซ็ปต์ผมวันนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะน้ำเข้า วันนี้เหรอคะ
นี่
อย่างครับ
จัดเต็มที่เลยค่ะเจ้าที่แรงเพราะว่าวันนี้วันพระค่ะ
เนี่ย ขอทีหน่อยวันนี้วันพระ
ออกภาษาพอดีเลยค่ะ
ออกพรรษาอย่าลืมแล้วกันครับงดเหล้าเข้าพรรษานะครับ
วันนี้ออกแล้ว
ออกไหมออกออกแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสาวสวยโอ้แต่เดินชุดแล้วนี่ให้เวทีเลยดีกว่า
นะแต่ว่า
ยังไง
รู้สึกว่าหลังจะยืนเกงนานแล้วนะคะ เมื่อไหร่มันจะปล่อยกูอ่ะ
บาง ผมฝากดูแลแดนเซอร์3คน3สาวด้านหลังด้วยนะครับ
สัตว์เดี๋ยวเอามาหน่อยสิให้กับน้องมอนดีกว่าและที่ L11 ค่ะ
โอเค
ค่ะ วันนี้